คันนี้ ราคาถือว่าเป็นรถที่ถูกที่สุดในตลาดเนาะถูกที่สุดแล้วก็ผ่อนน้อยที่สุดผ่อนสบายที่สุด
ผ่อนกี่บาทหนู
สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น
ผ่อนอย่างกับมอไซค์เนี่ย
พี่พี่ซื้อ
บางบางคนมอไซค์ผ่อนประมาณนี้นะ
เนี่ยลูกค้าถาม
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดดาวต้องใช้เงินเท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อย ได้คันนี้ขับกลับบ้าน
เก้า ผ่อนเท่าไหร่จ้าเก้าเดือนเก้าพันเก้า
สี่พันเก้าร้อย
ผ่อนสี่พันเก้าตกห้าพันสี่พันเก้า
สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันเป็นคู่คู่หารไปเลยจ้ะคนละ
อืม
สองพันห้าร้อย
ช่วยกันผ่อน
ช่วยกันผ่อนตกคนละ สองพันห้าร้อย คือถูกมาก สองพันห้าร้อย นี่คือ
ยังกับผ่อนมอไซค์ดีกว่าขึ้นแท็กซี่อีก
ไม่ถึงวันละหนึ่งร้อยบาทเฉลี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อย
อืม น้ำมันก็แสนจะประหยัดอันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบ หนึ่งพันซีซี
ค่ะ
เกียร์ธรรมดาห้าสปีด
เกียร์ธรรมดา
โหประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ
ประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋า
แล้วก็ สำหรับวัยรุ่นแน่นอนอยู่แล้ววัยรุ่นบางคนขาซิ่งอันนี้เป็นเกียร์ธรรมะด้วยที่เขาเรียกภาษาวัยรุ่นนะนะเกียร์ธรรมดาก็คือเกียร์ธรรมะเนี่ยขับมันมากครับใครที่ขับรถชำนาญแล้วจะรู้ว่าเกียร์ธรรมดาขับมันขนาดไหน
ค่ะ เพราะว่าเต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยเลย
อันนี้เลยสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวที่แท้ทรู ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ Celerio เกียร์ธรรมดาคันนี้ แต่งสวยๆเขาเรียกว่า แบบบริสุทธิ์สวยแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะไม่ต้องทำอะไรมากก็ดีอยู่แล้ว ผ่อนไม่เยอะไม่เป็นภาระแล้วก็ เรียกว่าอะไรคุ้มค่ากับการใช้งานจริงๆนะคะสำหรับ วัยรุ่นสร้างตัวเนาะ มาเดี๋ยวพาชมด้านใน ปีใหม่นี้มีรถขับกลับบ้านแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนซื้อรถไปนะคะไม่ได้ใช้งานทุกวันแน่นอนบางคนเอาไปจอดทิ้งไว้ใช้งานแค่อาทิตย์ละหนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะกระบะมันแพงไปสิ้นเปลือง รถเล็กๆนั่งได้สบายขนของได้เหมือนกันนะ มา เราอย่าไปหาความลำบากนะคะ เพราะว่า ลำบากอ่ะมันไม่สนุกเหมือนลำซิ่งนะคะลำซิ่งมันยังได้ฟ้อนได้เต้นเด้อพี่น้อง ราคาเริ่มต้น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทดาว เก้าพันเก้าร้อย ผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า ถือแห้งเลยเนาะ ถูกจนว้าว มาด้านหลังด้านหลัง อยากเห็นว่าคนของในหลายบอมา มาดู กว้างขวางมาก กว้างแห้ง ใครขับกลับบ้านนอกขนกระสอบข้าวสารได้สบาย มันกว้างขวางมาก เข้าไปนอนยังได้ เนี่ยผู้ใดแบบมักนอนขออนุญาตเสริมภาษาอีสานนิดนึงนะคะเพราะว่าตกตกภาษาค่ะ นอนได้สบาย นอนได้สบายนะคะ นอนได้ขนของได้ กวางแห้ง เกียร์ธรรมดาขับมันไง
ใช่ ตั้งแต่เราเป็นศูนย์ซูซูกิมาเนี่ยเชื่อไหมว่าเราไม่เคยซ่อม Celerio อาการหนักๆเลย มีแต่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
แค่นั้นเอง อ้อมีท่านหนึ่งสำหรับคนที่ขับรถไม่ชำนาญเลย อันนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ใจดี เลี้ยงคลัตช์ทั้งวัน หมดครับ ไหม้หมดเลย
คลัตช์ไหม
นะครับใช่ขณะขับขี่เนี่ยเท้าซ้ายนะฮะก็ควรเอาไปวางไว้ตรงที่พักเท้า หรือวางไว้กับพื้นก็ได้ นะฮะไม่ควรเอาไปไว้กับขาคลัตช์ถ้าเกิดคุณเอาเท้าท้ายเท้าซ้ายไปไว้กับขาคลัตช์เนี่ยแน่นอนนะจังหวะนั้นมันก็จะเลียเลียคลัตช์อยู่ตลอดเวลา
โอเค ค่ะ
ทำให้คลัตช์หมดคลัตช์ไหม้คลัตช์ร้อนได้นะฮะ
ใช่ค่ะคลัตช์ค่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นค่านิยมเนาะ แบบบางคน อยู่ต่างจังหวัดอย่างหนูหนูอยู่อีสานอยู่อีสานขับรถไป คนกับสีแนมมาได้รถอีหยังมารถ รถอีหยังคือหน่อยแท้คือบ่ซื้อรถกระบะ
อ๋อคนคนกลุ่มนี้ก็จะเป็น
เป็นพี่พี่จะให้ความความรู้ยังไง
อารมณ์ประมาณคุณป้าคุณป้าที่แบบว่างงานผู้ใหญ่สูงอายุว่างงานไม่มีอะไรทำอยู่บ้านเล่นไพ่เพื่อนๆรู้สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเขาก็จะมาบอกว่าเอ๊ะทำไม
เมา อ่า เนี่ย จะรับมือกับเขายังไงดีเนี่ยหนูจะมีวิธีการรับมือยังไง
ไม่ ไม่เห็นยากเลย คุณรู้ไหมว่าคนที่ขับกระบะกลับบ้านนะฟรีดาวน์นะเว้ย
อ่า
ฟรีดาวน์นะรถเราเสียตังค์ดาวน์ไปนะครับซูซูกิ
แล้วยังไงถ้าฟรีดาวแล้ว ระยะยาวภาระ
ขับแค่เทศกาลกลับบ้านเอาไปโชว์เพื่อนที่บ้านแค่นั้นเอง
หลังจากนั้น
ยึด
ปล่อยยึดไม่ไหว
เออ นี่แหละ กระบะมันออกง่าย
ราคาครึ่งครึ่งออกง่ายจ่ายแพงภาระเยอะจุกจิกปัญหาเยอะ
อืม ใช่ ครับ มีวิธีรับมือป้าข้างบ้านไหม มีไหม
ก็เนี่ยหนูถึงถามนี่ไงว่าเออ ทำไมเขาต้องมาบูลลี่รถเล็กแล้วแบบว่าอยากให้เราได้รถใหญ่เนี่ยนี่คือประโยชน์ของรถเล็กแล้วก็คือ
อืม
ข้อเสียของรถใหญ่ก็มีเช่นกันนะคะอย่างที่บอกว่าหนึ่งราคาเลยราคาสูงราคาสูงแล้วก็ ผ่อนแพงค่า maintenance ก็แพงแพงแพง ก็แพง ออกรถเหรอคะ ออกรถทักหาหนูนะคะหนูกำลังออกรถเหมือนกันศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่งค่ะมีไลน์ทักหาเซลล์เดียได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น ดีๆของ Suzuki ทุกรุ่นนะคะทุกรุ่นโดยเฉพาะ Celerio คันนี้ถ้าสนใจ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ค่ะ